ไฟหัวเสาที่ถูกต้องต้องมีลักษณะแบบนี้ค่ะทุกคน ตัวนี้คือครบมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่แบบเลือกไม่ได้ว่าเอาสีแสงสีขาวหรือแสงสี warm ดีนี่ตัวนี้นะคะ มีให้ทั้ง2สีเลยค่ะ วันไหนอยากเปิดสีอะไรก็เพียงแค่กดสวิตช์นะคะเรามาดูกันค่ะว่าเราสามารถเปลี่ยนไฟได้ยังไงนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาสาธิตให้ดูกันเลยนะวิธีเปลี่ยนนี่นะคะ ก็เพียงแค่หมุนโคมตรงนี้นะ มันก็จะมี ที่สวิตช์ปิดเปิดอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน นี่เป็นสวิตช์แบบนี้นะคะ แล้วก็เลือกไฟได้เลย ตอนนี้มันเป็นตอนกลางวันนะ เดี๋ยวกันนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้จะเป็นรุ่นไฟแสงสีขาวค่ะ อันนี้จะเป็นรุ่นแสงสี warm นะคะทุกคน นี่แสงก็คือใช้ได้เลยความสว่างนี่คือถูกต้องมากๆค่ะ ไม่ได้สว่างเกินไปหรือว่า drop เกินไปนะคะ ตัวนี้คือตอบโจทย์มากๆสำหรับใครที่ต้องการหาไฟหัวเสาราคาไม่แรงแถมยังได้แบบ ความดูดีความ modern แบบนี้นะ โอ้โห กดไปได้เลยค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะถ้าใครสนใจก็รีบกดก่อนที่ของมันจะหมดนะคะ